กลับบ้านค่ะทุกคน เขาก็ยังไม่เลิกงานกันนะคะนี่ ยังทำงานกันอยู่เลย อีกแปดนาที อีกแปดนาทีสี่โมงเย็นนะคะทุกคน วันนี้ทำโอสองชั่วโมงสิบห้านาที อีกประมาณสิบนาที ยี่สิบนาทีก็มืดแล้วค่ะเนี่ย ขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์นะคะ ขอให้น้อง <laughs> น้องออนสวัสดีค่ะ เพิ่งเลิกงาน เพิ่งออกจากที่ทำงานค่ะ มาทำงานก็มืด กลับบ้านก็มืด ชีวิต ใช่ไหม เนี่ยครึ้มอย่างงี้ทั้งวันเลย แดดไม่ออกเลยวันนี้ ครึ้มทั้งวันเลยค่ะ รถเยอะช่วงเย็น ไม่ใช่เย็นหรอก <laughs> มันบ่าย <laughs> ช่วงบ่าย ยังไม่บ่ายสี่โมงเลย อีกห้านาที ช่วงนี้คนกำลังเลิกงาน รถเยอะ ว่าจะรอข้ามถนนตรงนี้ไม่รอหรอก ไปข้างหน้าไปข้างหน้า เพราะว่ารถเยอะมาเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะ มาปั่นจักรยานไปบ้านด้วยกันค่ะทุกคน คนไม่มี ไม่มีฝาละมีเลี้ยง เลี้ยงตัวเอง <laughs> สู้ไปนะคะ ทำไป มีงานทำ จะจม จะจม มีงานให้เฮ็ดก็จะจมว่าซ่าน เดี๋ยวจะพาไปทาง ไม่ไปทางใหญ่นะคะนี่ ทางใหญ่รถเยอะ <coughs> เลี้ยวค่ะ เลี้ยว ไปทางทะเลนะคะ ยังไม่มืดไปได้อยู่ แต่ถ้ามืดกว่านี้ก็ไปไม่ได้นะคะ มันมองไม่เห็นทาง เข้าอุโมงค์ก็จะมืดนะคะทุกคน นะ ไฟรถก็ไม่ค่อยสว่างนะคะ ก็สว่างได้แค่นี้ น้องออนว่าอะไรไม่รู้ พี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ <laughs> มองไม่เห็นคอมเมนต์ อยู่กับ พ่อใหญ่ อ๋อ ไม่ได้อยู่กับพ่อใหญ่อะสิ พ่อใหญ่แกก็อยู่ของแกเนาะ พี่ก็อยู่ของพี่ โอ้รถเยอะมาก เข้าทางลูกรังแล้วค่ะพี่น้อง อย่าหล่มเด้อ ขี่ดีๆเด้อจักรยาน โอ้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  โอ้ นกเต็มน้ำเลยค่ะ ดำดำ มีแต่นก นกเป็ด สวัสดีค่ะป้ากาย มาปั่นจักรยานไปบ้านด้วยกันค่ะ เพิ่งเลิกงาน วันนี้ก็ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีคลิปลงค่ะป้าไก่ โอ้ย ไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนี้พี่ๆเพื่อนๆ นี่แหละอาศัยขึ้นไลฟ์ยี่สิบกว่านาทีค่ะ ทุกคน โอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้เขาทำถนน ปั่นได้ไหมนี่ ตรงเห็นไหม เห็นไฟไหม ดูค่ะ หง ธรรมชาติ มันมืดนะคะทุกคน โอ้ย นกอะไรนี่บินไปนี่ ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ย ต้องลงจุงสละมั้งนี่ พี่น้อง เขาทำทางค่ะ เขาทำทาง แต่ดูก่อน ดูก่อน ไปเรื่อยๆ โอ้ย <laughs> โอ้ย ไปได้ไหมนี่ ไปได้บ่ ไปได้บ่ Kan man godt cykle? Kan man godt cykle? โอเค โอ้ย อ๋อ เขาวางท่อตรงนี้ อ๋อ โอเค แหม เมื่อกี้ตกหลุมนะคะทุกคน คอยละเจ็บ <laughs> คอยละ <laughs> คอยละเจ็บโคกคอย <laughs> รถกระแทกวังหัน โอ้ยหนอ อ๋อ เขามาขุดท่อนะคะทุกคน วางท่อ วางท่อระบายน้ำ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันขังอยู่ข้างบนเนาะ ถามว่าไป ปั่นจักรยานผ่านได้ไหม เขาบอกว่าผ่านได้ไปเลย <laughs> เออ ป้าไก่ก็ไม่ได้ลงใช่ไหม ลงไหม ไม่ได้ลงก็ไป ไปย้อนหลังไลฟ์สดค่ะ ทุกคน <coughs> โอ้ย เมื่อวานก็ไม่ได้ทำงานนะคะป้าไก่ ไม่สบาย เออ เป็นหวัด เป็นไข้หวัด แต่ก็ ดีขึ้น ก็เลยขี้เกียจอยู่บ้านค่ะ ก็เลยมาทำงาน เพราะว่าอยู่บ้านมันอยู่แต่ในบ้านอ่ะ มัน มันไม่ได้รับอากาศ I love you นะคะ <laughs> เออ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์คุยกันเด้อค่ะไผมาบ่มา เออ ไผเนาะโปรไฟล์ขาวๆนี่ คือจังคุณนายแอลแท้ แม่นบ่ คุณนายแม่นบ่ คือไผ โอ้ยแนมบ่เห็น คุณนายแอลใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะหวัดดีนะคะ <laughs> โอ้ย หน้าหน้าจอก็บ่สว่างตัวหนังสือมันบ่ใหญ่พี่น้อง ขนาดใส่แว่นตาแล้วเด้นี่ โอ้ยดึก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  เพิ่งจะเลิกงานนะคะทุกคน คุยกันไปเด้อพี่น้อง มาคุยกะ จอดอยู่ซื่อๆก็ได้ค่ะ แค่เห็นว่ามาจอดก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง
Ja, han gør det, Nikolaj.
เอ หนทางยังอีกยาวไกลค่ะ <laughs> เออ มาทางนี้เนาะดูน้ำค่ะ ฝนก็ตกดีจัง บอกว่าถ้ามืดอีกหน่อยมองไม่เห็นทางนะคะนี่ ตอนนี้มันก็ยังพอเห็นทางอยู่ คนสายตาไม่ดีเนาะ เฒ่าแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้อากาศดีก็อาจจะได้ขึ้นตอนเช้า ตอนมาทำงานนะคะ ขึ้นไม่สม่ำเสมอก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่า อยู่ที่อากาศด้วย อากาศดีก็ได้ขึ้นค่ะ อากาศไม่ดีก็ไม่ได้ขึ้น ไปค่ะ ลุย เพราะว่าเดี๋ยวมืด นี่ถ้าล้มก็เจ็บนะ เพราะว่าปั่นเร็วเหมือนกันนะ เพิ่นก็พาลูกเพิ่นมาย่างเนาะ โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> พี่ป้าน้าอา ไม่มี ไม่มีอะไรนะจะให้นะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็ดูแลสุขภาพ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ เนี่ยถ้าถ้าเขาติดเสาไฟนะ ปั่นได้ทั้งขาไปขากลับเลยนะนี่ เช้าเช้า เช้าเช้าก็ปั่นตรงนี้ อู้ตกหลุม ตกหลุมตกหลุม โอ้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  เป็นลูก <laughs> อ๋อ สวัสดีค่ะคุณนันโอ้ย เมื่อกี้ตกหลุมค่ะคุณน่าน เออ <laughs> นี่ นี่ขนาด ขนาดมีเบาะนะ ขนาดมีอานนะคะ ยังเจ็บ <coughs> คนที่นี่เขาก็ดีนะ ออกมาเดินแล้วก็ บ่ได้เห็นคอมเมนต์บ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง ทักทายพูดคุยกันนะคะ วันนี้ไม่มีคลิปลงพรุ่งนี้คิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ <coughs> คนรักหมาก็ออกมาเดินกับหมาเนาะค่ะ จะหนาวจะหิมะจะร้อนยังไงก็ต้องออกมาเดินกับเขา ข้ามถนน ค่ะ เห็นไหมคะ ดุ๊ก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  อันนี้ก็ลุยนะคะทุกคน มาถนนไอ้นี่ละ จะได้ถึงบ้านจะได้ลงนะคะ ใช้เวลาไม่นาน นี่ก็เป็น ขี่ผ่านทีไรก็บอกทุกทีเนาะ เป็นท่าเรือ <laughs> ตรงนี้เป็นท่าเรือ มืดไหมคะทุกคน สี่โมงแปดนาทีนะคะทุกคน ปาด อันนี้เด็กน้อยเจ้าเนี่ย ห้วยห้วยบักลาอีหลา หาย อะดูซื้อกะลิน ห้วย พ่อแม่อยู่ไสนี่ หาขวบไปนี่เหรอ คือให้ลูกปั้นคนเดียว ตายตายตาย ตัวน้อยหนึ่งพี่น้อง ก็ว่าปั่นจักรยานซ้ายไปซ้ายมา ดูทางโน้นเขาประดับไอ้ไฟคริสต์มาสกัน แต่บ้านแต่ละหลัง บ้านแต่ละแต่ละหลังมีแต่ไฟประดับ บ้านเราไม่มีหรอก <coughs> กินกินกันแค่แค่สามคน ไม่ติดไฟคริสต์มาสไม่ ไม่มีต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน เพราะว่า ค่อย ข่อยบ่เฮอ <laughs> ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไม่เห่อดอก ไม่รู้จะซื้อมาให้เปลืองเงินทำไม หลานก็ไม่ได้มา ถ้าหลานมาอันนี้ก็ จะซื้ออยู่ แล้วก็ เอาของขวัญ ไว้ข้างๆต้นคริสต์มาสเนาะ ซื้อแบบเป็นกิ่งก็ได้ ไม่ต้องซื้อแบบเป็นต้น แต่ไม่ซื้อค่ะ <coughs> ขนาดของขวัญยังจะไม่ซื้อให้กันเลย เพราะว่าโตแล้วอะไม่รู้จะซื้ออะไรให้ มืดตึ๊บ โอ้โห นก บินเต็มเลยนะคะ ให้ดำหมด ไปละ โอ้ มาเดินกับน้องหมา ทางลง ค่อยๆเบรก ไอ้นั่น เอาเอา วันนั้นห่าน ทั้งห่าน ทั้ง ทั้งนก ทั้งหงส์ เต็มน้ำตรงเนี้ยทุกคน ให้ขาวไปหมด ห่านก็บินเป็นฝูง วันนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีแต่น้ำ แต่มีห่านอยู่ดำๆ แต่ไม่เยอะ วันนั้นทั้งมืด ทั้งมืด ทั้งลม ก็เลย ถ่ายแค่สามนาที ไปค่ะ ขึ้นถนนใหญ่แล้ว แต่ก็ถึงบ้าน เสียงห่านร้อง เนี่ย ถ้ามีถนนแบบเนี้ยตลอด มันก็จะดีมากเลย ใครมามั่งไม่มามั่งก็ต้องหวัดดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ <coughs> ก็จะจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นาที เพราะว่า มันมืด มองไม่ค่อยเห็นทางปั่นเท่าไหร่ค่ะ ถ้าถนนแบบนี้ก็แป๊บเดียว ถึงบ้านถึงที่ทำงาน แว่นตาจะหลุด <laughs> แว่นตาจะหลุดออกจากตานะคะทุกคน <laughs> คุณน่านพักผ่อนมั่งนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ บ้านเราก็ดึกแล้วเนาะ สี่ทุ่ม ใช่ไหม สี่ทุ่มกว่า เพราะว่าที่นี่สี่โมง ที่นี่สี่โมงกว่า บ้านเราก็สี่ทุ่มกว่า รถมาตรงเนี้ยเขาไม่ค่อยจะเบรกเท่าไหร่บางคน ทะลุออกมาตรงนี้เนาะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ว้าว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ เก้าไลค์นะคะ สิบหกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ตอนนี้ลูก ไอ้เจ้าโน้ตคง คงยังไม่ได้ไปรับหลาน เพราะว่าเพิ่งจะสี่โมงกว่า นอนตื่นยังไม่รู้ โอ้ อีหนูอย่าโผล่ออกมานะ เพราะว่าธรรมดาเขานอน โน้ตนอน เข้างานแต่ดึก เข้างานตีสาม ตีสอง ตีสาม เข้างาน กลับมาจากทำงานก็นอน รับลูกก็เย็น ถึงแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆไม่ล้ม <laughs> ถึงอย่างปลอดภัยค่ะ โอ้ย ขอบคุณนะคะ โอ้ย เจ็บดาก <laughs> ถนนดีก็ไม่เจ็บนะ ถนนไม่ดีมันก็กระแทก กระแทกแล้วมันก็จะเจ็บ ไผมาแน่ ใช่ค่ะ ป้าไก่มืดไวมาก บ่ย้านแล้วน้องออน ย้านอิหยังเนาะ เออ อ๋อ อ่าน หาอ่านคอมเมนต์ <laughs> ทางค่ะพี่นัน <laughs> บ่ต้องอ่านค่ะ <laughs> มืดแล้ว <laughs> อ่านก็บ่เห็นเด้อน้องออน เออขนาดใส่แว่นตาเด้อ อย่าปั่นไวเด้อ <laughs> ป้ากายว่าอย่าปั่นไวเด้อมืดแล้วพี่นัน อีกไกลไหมคะบ่ไกลค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆขอบคุณนะคะ อ่านไม่หมดหรอกค่ะคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มานะคะ Thank you to everyone for watching ขอบคุณนะคะน้องออนคุณน่านป้าไก่แล้วก็ใครไม่รู้อยู่ข้างบนข้างบนนะคะว่าคุณนายแอลใช่ไหมยังหาไม่เจอเลยนี่ เห็นโปรไฟล์ขาวๆคุณน่านขอบคุณนะคะ หรือว่าน้องเขาแชร์โอ้คุณนายแอลจริง ๆ ด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ทางบ้านเราก็นอนหลับฝันดีมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยสวัสดีค่ะ Thank you to everyone.